พี่น้องวันนี้ก็มาหาเบิ่ง เพิ่นงมปลาครับนี่เพิ่นงมเพิ่ง สวิงครับ
ถึงว่าพี่
นี่ เพิ่นได้หลายเด้อครับ โอ้ลุยลุยลุย อือ อู้อู้ถึงตัวใหญ่แล้วมันน่ะ นั่น
เนี่ยสุดแล้ววันกันใส่ใส่
เออ
นั่นเลี้ยงเขาเหยียบ
ฮะ
โอ้ยปวดเอว
โอ้ยเขาสวิงก็ดอกเมา
เขาเร็ว ออกมาพี่แล้ววะนี่
ไง ใหญ่เลย
ปลากระไทยน่ะล่ะ
ปลากระไทย
เออมาท่านมันดอกเฮ็ดจังได้จังนึงขันว่าเขาทวิง
เร็วๆมันมันมันหลายแฮงแม่วันนี้แม่
โอ้น่ะเพิ่นมันดิ้นอยู่ในกระตาจะได้หลายแล้ววะนี่
ไป
ตัวใหญ่วาง
ไปมาไป
โอ้
แม่อยู่
ไปลก
โอ้เป็นธรรมดาได้เนี่ยหดแมงดาเนาะ
นี่
อุ้ยพุ่นออกไปพุ่นหา
นี่ มันอยู่นี่สองโตบักไงนี่ นี่อยู่นี่บักไงนึง สองโต นี่เขาสวิงแบบอันใจตุนละวะคือ
เข้ามานี่
โอ้มันดุดเนาะ
ตีนก็อุ้ยนี่แม่
มันดุดขึ้นจน จนหดโคกแม่เนาะ
นั่นวะ
โอ้ยหายหมดแล้วเห็นมันแลนออกมาไล่ไล่จากพวกมูนั่น
โอ้ยยายอุ้ยตีนคอยโอ้ยอย่าตีนคอยเนาะ อุ้ย มันอยู่บางนีกับยายตุนบางนึงนี่
เออมันอยู่เป็นหมอง
บ่เขาสวิงเด้อ นั่นนั่นเด้นั่น
ลัดกันวะนั่น
ป้าจะว่าขุนเพิ่ง
โอ้เพิ่นได้หลายตัว
ได้อยู่จ้า
เออ
อืม ได้แน่อยู่
นี่นี่ เดี๋ยวกล่องอย่าเอานี้เด้อ
ได้แล้วตัวใหญ่อู้ปลากระไทยตัว
ใช่เขาเอิ้น
ไอ้ตัวใหญ่เลยว่ะ
อุ้ยออกไหม
โอ้ดีดีกว่าไปใส่หม้องตัว
ดุดอยู่นี่นี่
นี่มันดุด
โอ้ยมันแดนออกหลายอยู่
วันนี้น้ำกับน้ำตาเพิ่นกับเรามาเบิ่ง
อืม
นี่บ้านบัดนี้มาพี่นี่บัด
เออไป
ไปเรื่อยๆนี่นี่ตัวนึงยังเร็ว
รุ่นนั้น นั่น มันขึ้นโคให้จับอันนั้น นั่นเบิ่งว่าพี่น้อง
มัน
มันอันนี้ละมันข้างมาแม่
เออมันดุดจน จนโคก
มามันทุกโคกแล้วอุ้ยข้าง
เป็นตามวนเด้วะ เออบ่ต้องใส่หม้องแล้วว่านี่มาหางม งมคือเพิ่นนี่คือสิม่วนดิ
น้อง
ได้
งมหอยแล้วว่าเห็นมันแลนเข่าก็เลย
เออ อันนี้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่แหละ
ที่เรียกว่ามางมมาหอย เออมางมไปก็ถึกปลา
เห็นป้าแลนเข่าก็เลย
โตกับเขาวันนี้ละ
หายแล้วมันจกมาลงเด้อเข้า
เอ้า นี่นี่
มันโตมันบ่เข้า
มันหนาโพด
นี่ดอก ของโต
แอวบ่เอาไว้อยู่เฮือนแน่มัน
โอ้ยเอาวะ
อย่าเอาแอวมาไหมมันเจ็บ
เดี๋ยวมาแม่
<laughs>
มากินหัวเอวน้องนั่นเนาะ
อืม
หลอกน้อง สู้บ่แต่มันมีก็สู้
โอ้ มันงมอย่าซีได้ปลากระไทยแล้วเนาะ
อืม โอ้ยมันหลายแห้งฟ้ากับไทยตาแกะมัน
จะเบิ่งก็ไม่ยังเขาตึกแห
เออ
เรื่อยๆนี่
มันมันเอาบ่ทันมัน
เอาบ่ทันเออ
บ่ทัน ที่ลงว่าเอาบ่น้องก็เกาะลองเบิ่งฟ้ากับไทยมันอยู่ในเงาเกาะเฮาจังซี่
โอ้พ่อ
เอ้าคันบ่เฮ็ดแบบนั้นมัน ไป กระทับขึ้นไปเรื่อยๆบ่ ได้ถือได้มี
อู้นั่น
ไปถืออยู่
อู้นั่นรุดแล้วนั่นนั่นป้า
ถ้าบ่ได้ตีนเฮ็ดกันเฮ็ด
โอ้นั่นนั่นไปแล้วเด้อ
อย่าเฮ็ดแห้ง
ยิงอุ้ย ขามาขามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้าโต๊ะแห้งอย่าอุ้ย
อืม น้ำดากกับพ่อน้ำดาก
โอ้นั่นเลย
โอ้
ไป
ลุก
สองโต้
อือ ตามถือป้ายังบ่ได้อยู่
ใส่
นี่จะตกปะ
มีอยู่อีกกันเอาถวิงไปอีกเอาเขานั่น ตามประเทศที่เอาเขาเขาอีกบ่
เอาพอไงกล้อง
โอ้นั่นนั่นนั่น
นั่นเขาได้จอย
ปลากระไทยแล้ว
อุ้ยเขานั่นเขานั่น
นี่เดี๋ยวใส่ ใส่ผิดกระตาเนี่ยนี่
กระตาเนาะจะติดกระตาเอ
<laughs> กระตาใส่กะละมังคือกันนี่
อเด็กกูดิ
ผิด
กระตา เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่น
เออ
ว่าเออ กูดูทำไมอีหนูอีหนู
โอ้ยกระตา
เออ
ไปแล้ว
กูอยู่ใกล้อื้อกูก็ให้แม่มึงแหละตัวนี้น้อย
ลูก เนี่ยจะ
ไปแล้ว
อีหนู
อุ้ยเฮานั่น
โอ้ยพอไงกล้อง
โอ้นั่นนั่น
ได้อีกแล้ว
กระไทยไหม
อู้เขาได้ได้ได้ไง
น้องก็ได้ยัง
โอ้
นั่น
นี่
นี่
ได้อีกแล้ว
เยวาง
นี่
ยกขึ้นอีกแล้วเร็ว
ไหนไม่ใช่วางนี่
ยกขึ้นนะแม่วาง
น่ารู้ได้สามตัวเป็นตัว สี่ตัว
ก็กระไทยตัวหนึ่ง
ปลากระไทย
โอ้ย
โอ้
ป้าเนี่ยประมาณวะ
โอ้มวนเถอะวะ
ได้พ่อโต
มาเด้อพี่น้อง
เออมางมปลานำกัน
งมปลาน้ำกันเด้อ ปลาแล้วจ้า งมปลาน้ำกันเด้อ มวนได้เจ้า
ป้าถือกันเลย
แล้วจากเวียก เขาแง่งลูก
นั่น
ผมว่ากันบ่เอาดอกปลาขะแยงกันเกะ
นั่น
รถระบอกมันนั่น
ปลากระแยง
ปุ่น
ฮะ
มันพากันปวด อย่าปั้มกะละมังกันดมเด้อบ่ได้กินได้บัดนี้
กูน่ะลูกนั่งอยู่นั่งอยู่
ยังอะนำเอาติ
ยังอยู่บ่ฮะ
ยังอะนำเอา
เออ
ตาโตบ่อยู่อีกโอ้ยที่ถึงแกเขาว่า
โอแม่นธรรมดาได้จับปลามือเปล่าได้นะ
เดี๋ยวกระต่ายลกบ่ลกเนี่ยมีบ่ซูนมาละ
จ้า นี่ปลาวางเพิ่นโอปลาอุ้ย
โอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยไปไปเอาโตมันหามึงยายอุ้ยยาสวิงออก
เอาอู้เพิ่นอันโอปลา
โตน้อยกับช่วงห้องว่าซั่นติ
ไหนตัวกับไทยมั้ง
นั่น
โอ้ยเอามาในห้อง
แต่ที่เราเข็ง
หมอตัวนี้ป้ากระไทยอะไรมันถึงบ่ได้มันนี่ นี่อยู่นี่นะเอาออกอยู่อีมันออกไปหรือบ่
เอานี่ข้างนี้ เบิ่งไป
อืมอืม
ยกเอาหน่อยแม่
จกอยู่ กระจกอยู่
เนี่ย
ค่ะ
ครับ
โอ้ยนั่นนั่น
โอ้ฤดูนานตกน้ำล่ะ
โอ้ยบ่ได้อีกจ่อยเนาะโอ้ยเป็น
อืมตรงนี้
ตัวเดียวไป
นู่นมันฝ่าวโหเด้
เอ้า
เออปลาเข็งดอกตัวนี้อ่ะ
อืม
อีเด้เยอุ้ย
อืมตั้งเรื่องอยู่นะพี่
นี่แม่แง่นี่แม่กันว่ายังอยู่นี่
โอ้ยรุดมือกันอุ้ยอีกเลย ขนาดน้ำซ้ำนี่ยังบ่ได้เว้ย
บ่ได้มันแล้วจับมันง่ายก็บ่ได้สิ
เล่นเละๆน้ำมือ
แม่นอยู่
แต่กูบ่ให้
บ่ถึงจังหวะก็บ่ได้เอาเนี่ยนะลงไปเลยเยอุ้ย
แต่กูบ่ให้มึงจับเนาะ
ลงไปแล้ว
กูบ่ให้มึงจับมันสิเป็นหยัง
ลงไปแล้วเอาถุงขังไว้เออ
มันแลนน้ำดัง
นั่น บอกว่าลงไปแล้ว
แล้วนี่คือสีถั่ว
ได้บ่บ่ ออกจากของเลย
สอดน้ำขาเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปนี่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 
อือเบิ่งเสียกมัดกระตาเพิ่นหนูพอ
ไป
โอ้ยเฮ็ดยักษ์เฮ็ดบ่ขอจังบ้านจังเมืองเขาอีหลีเนาะ
เออ
ผมเห็นเขาว่าเงือกเอ้ย
งอบเฮ้ย
เงือบเฮ้ยเงือบเฮ้ย
เงือกเอ้ย
เนี่ย ก็ได้เยอะตัวอีก
ของล่ายก็เข็งก็ข้าว
ตีนมัน
นั่นไปอีกแล้วนั่นโอ้ย
พวกเขาไปไปติดอีตุนเลยเออ
ผู้นั่นนั่นปะตุน
เนาะ
ป้าเก๊เอาป้าตะเพียเอาป้ายังกับอีไทยไงอีกแล้วนี่ อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นนั่นโอ้ย
สกัดไว้นะมั้ย
สกัดจะได้ข่อยก็สกัดอยู่ทั้งพี่ข่อยก็ยัดไปให้เจ้าทั้งพุ่นน่ะดิ
อืม
เถียงกันนะสตีน
วางมือแผลคุย
นี่มันเข้ามานี่นี่
จะเถียงกันไหม
มันก็สิหลุดมาเรื่อยๆแล้ว
อุ้ยตุนไปแล้วอีไทยตุน
ไปลงมาถึงไม่ลุง
ลงเอาคนกระทั่งกูว่าไว้ที่เน็บอะไร
มันลอยไปดีค่ะ
อืม
บ่เห็น
ถ้าเบิ่งพวก
นี่เนี่ยขึ้นเทิงขึ้นไงเฮียลูก
พวกเพิ่นมาตึกแหนี่มันสิอันนี้มันสิเข้าฟังโอ้แล้ว
ที่ที่ที่ตั้งมือก็ขึ้นไปขึ้นไปอีกแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ป้าดึงลง
คุณดีประวาง อืม
เอา
นี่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 
ป้ามันอยู่วังนี่
สี่ป้าไฟอยู่นั่น
มันเหยียบรัดไว้นั่นแน่นี่
นี่แหลนมันอยู่วังนี่ เอาขอสินั่ง้
ไอ
ไอ้หนึ่งสี่ป้าไฟอยู่นั่นเลย มันไฟอะไรมันคาโต้
มันจะขึ้นโคแล้ววะ
มันไปไทยบ่
ได้บ่นั่น
โอ้นั่นสิ
ปลาขาวหน่อย
อืม
ใช่ ดูแต่สองลาย
ใช่ ไทยเพราะว่า
ป้านี่
มันเดินลงไปเลยเด้เนาะ
กูนั่นป้ากินไล่
นั่น ติดกระ
อืม
จัด
ตาเหรอ
เงินป้ากินป้าเมา
พูดนั่นนั่นลุกลุก
เอ้อ
ป้าป้า
ลุกลุกลุกไปแล้วลุก
ดักบ่ ไปแล้วผู้หล่อนจอมนั่นนั่นนั่นอันว่าอันนั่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 นคุณ
ไว้เลยตุนขังขังไว้เลยมึงขังไว้เลย
ตื้นดูตื้นดู
ขังไว้เลยก็ตกลงทั้งหัน
ตื้นดู เอาแตะมือแล้วสิ
พูนมันเสด็จได้พุ่น
อู้คุณผู้เป็นเสด็จป้าเสด็จป้าคุณ
<laughs>
เอาตัวแม่
มันเซอร์
บาดเจ็บคุณแม่
เด้เนาะ
อันนี้พวกลองหนึ่งเงินวะ
ไปคุม
เอาถึงนี้อุ้ย
บ่
บ่แม่โต
อู้นั่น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 
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นเอารอยปากก็หัวถึงถึง
นั่นนั่นนั่น
เออ
บาดเจ็บแห้ง
ว่า
ได้ย่อย
ได้จ้า
นะ
ได้แล้วนะ
จ้า
ลูกออกเด้อเฮาเหยียบทับมันนี่
อืม
เอาเอานี่ของเจ้า
เออเอาปากตา อ่าคือ
นี่
นี่
ตัวนั้นนะเฮาบ้านเขาถือ
ไหน ไหนทางไหน มันหุดบ่มันมาบ่
โอ้
นี่เด้อ
กันละมั่งก็ใส่คือกันกระตากันเอา
นั่นเอาลงเอาตัวเอาโอ้นั่นมันลูกเจ้าน่ะ
ใครเหรอ
น่ะ
โอ้ย
เลี้ยนตาอยู่นั่นล่ะ พูดต้องผีมาสิมาได้บ่เนาะ
อืม
นี่
โอ้
อ่า พ่อกับไข่จ้า
กระไทย
อีไทยอีไทยเนาะนั่น
อืม
โอ้ก็ได้อีไทยดีเว้ย
บ่ได้ตั้มมือน่ะป้าตัวนี้
อีไทย
มันบ่ออกมันบ่ออกแล้วเฮาเฮ็ด
ให้ได้หลายเหรอ โอ้นี่เบิ่งบัดนี้ครับ
ประมาณสองชั่วโมง
บ่แม่นน้อยๆเด้อ มีแต่เซียนครับเซียน จับปลาครับ
เสียนมาเสียนมันก็บื้นใต้เฮ้ย
เออ
เอามาตัวนี้
เออยายอุ้ยก็
คุณไปถ่ายไปถ่ายต้นน้ำเย็นอุ่นก็มีตัวใหญ่
เก่งแท้เนาะยายอุ้ยนี่
เอาช้าๆทั้งพี่
อืม ครับมาเบิ่งครับเพิ่นสำรวจเบิ่ง
ดูก่อน
อืม เออ นี่ ปลากระไทยตัวใหญ่ๆครับนี่
ของแท้
นี่ลงมาคราวเดียวครับนี่ว่าท่านใดคันมืดมือแม่นสิได้เต็มกระตาติ
มามาเร็วๆปกวาง
เอาขวางคนนั้นวะเว้ย โอ้ยอยู่นี่แหละ
นี่แม่มันอันนี้
นี่ต้องสกัดไว้ดี
อย่ามัน
เอา
ก่อนจะค่อย
เข้ามา
เอาเอาเขานี้
เออยับไปอีก
นั่น เอา
คนเฮายับขึ้นไปอีกก็ได้แล้วเนาะ
กูก็ดึงมันนานอีกที่ละลูก
เดี๋ยวก็ดึง
กูนั่นนั่นนั่นอีหัวนี่
นั่น
นั่นไปจอย
อีหัวนี่
เต้นไปแล้ว
โอ้ย ป่านี่
ให้ก็เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวเขาตกยังอยู่อยู่นี่
นั่นหัวไหนมันทั้งป่ากันนะมั้ง
นี่
นั่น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 
อีหัวนี่ก็โค้ง คอย หาทำยังไงกุ้งเลี้ยงกัน
ไผ สู้เนาะ
บ่ถืออีหยังถือว่าซูน ดึงขึ้นอีกนะพี่หยังคุย
สิดึงหยังก็นับยับขึ้นไปอีกยังสิได้
ยับขึ้นเรื่อยๆเอ้า
ยับขึ้นไปอีกเออเออ เดี๋ยวสู้จะจ่อแห้งแล้วก็นั่นนี่เนาะแม่
น้องทำมีรอยเขาอยู่
เดี๋ยวอุ้ยยังแห้ง
โอ้ได้สี่หาโต้
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
วางเดียว
โอ้
เอาเร็วๆประตุน
ยังไปอีกยังไป
มาใส่ไว้
อีกยังยังไปยังไปอีก
โอ้โอ้นอนแล้วนอนแล้วนี่ นอนรับตาไป <laughs>
เอามาตุนนั่น
เออ
ไปเอา
เออ
เดี๋ยวไปก่อน
ขวัญเอาอยู่นี่นะเอาขวัญทั้งไกลเอา
นี่
เอา
เอา
แหละมันนี่มันมันมันกล้องอยู่มันนี่ได้บางนึง
ทั้งไกลขวัญได้
เออมันหก
สูจับไปคุณอีกจังน้อยขึ้นช่องเออเออเออ เออขึ้นช่องอีกจังน้อยเออ เออ ไปแม่มันออกมาเหมือนหรอวะ
บอบอ
เอามาลุก
ดังปุดปุดปุดอยู่
เออ
นั่งอยู่นะ
อืม
พูดพุ่น
นั่งหลับไว้
โอ้ยบ่หมดอีหลี
บ่หมดก็มานั่ง
นั่งอยู่
เนาะ
อ่ะ
เออ
นั่น โอ้ย จับบ่ได้แล้วเขาอ่ะ
ป้าอี
สูนหมดอุ้ยโอ้นี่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 
ซูนน้ำมันก็ได้ถือว่าซูน
นี่ อุ้ย
มันบ่อันนี้เนาะ
นี่มันเดบ่ถึงนี่
โอ้ยตัวนี้ก็เขา
อุ้ยอุ้ยน้ำไฟวุ่น โอ้ยไฟจะว่าน้ำคุณหมดนี่นี่นี่ลุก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  อากระไทยไหมนี่
นี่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 
เรียกกระไทยอากระไทย นี่
เขาไปวิ่งป่าแล้ว
ได้บ่ โอ้ เนื้อเขาเราไป
โอ้โห ว่ามันเขา
โอ้นี่นี่นี่บ่ยังยังยังอยู่ยัง
นั่นนั่นนั่นยังไม่ทันได้เขา เฮ้ย
ลกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่เด้นี่นี่ใส่เหรอใส่มันอยู่ทั้งโขกมึงนึงนี่นี่นี่
นี่นี่ นั่นนั่นเขาไปแล้ว
ขวางข้างจอยอะลูก
กรอบสวิงแล้ววะ
บทท่านได้เขา
นี่
โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ย
มันนึกเขามาใส่ดีก็เลยโอ้นี่
เอาเขามา
แต่กระไทยตัวนึงก็เห็น
กำบ่
เอาลูกก็ต้องจ้า